สวัสดีครับ สวัสดีพบกับคนรักเกษตรนะครับ วันนี้คนรักเกษตรจะพาเพื่อนๆมาพบกับ บอนไทเกอร์นะครับ หรือว่า colocasia Tiger ก็เป็น colocasia อีกตัวนะครับที่น่าสะสม ก็ใบมีความโดดเด่น ลำก้านนี่ลายสวยมากเลยครับ นี่แหละครับ ความสวยก็ไม่ได้เป็นรอง colocasia ตัวอื่นเลยนะครับ แถมราคาก็ยังไม่สูงมากนะครับ ส่วนบอนไทเกอร์ต้นนี้นะครับ ผมได้มาในที่ต้นมันยังไม่โตเต็มที่นะครับ ก้านใบและใบก็ยังไม่มีความโดดเด่นมากนะครับ นี่ครับได้มาแล้วผมก็ทำการชำไว้ก่อนนะครับ นี่ครับและ ที่เป็นไฮไลท์นะครับ ก็ได้มาในไหลนะครับ ก็มีข้อไหลติดมาด้วยเยอะมาก ผมก็เลยนี่ครับทำการเก็บข้อไหลไว้ นี่ครับก็ได้อยู่ประมาณแปดข้อเลยนะครับ เอามาตัด ก็วันนี้จะมาทำการแสดงวิธีการวางข้อไหลแบบง่ายๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการวางข้อไหลบนดินเหนียวนะครับ ก็ สูตรนี้ยังไม่เคยใช้นะครับ ก็ว่าจะทดลองดูนะครับ ก็นี่ครับวางบนดินเหนียวเลยครับ ง่ายๆเลยครับ อุปกรณ์ที่หาง่ายไม่ต้องลงทุนซื้อเลยครับ นี่ครับวางลงไปเลยครับ กดลงไปให้อยู่ครึ่งหนึ่งของดินเหนียวนะครับ นี่ครับวางข้อลงไปนะครับ แล้วก็ กดลงไปในดินเหนียวประมาณครึ่งหนึ่งของข้อไหลนะครับ นี่ครับวางแบบนี้ และนี่นะครับเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ ก็เอาไปไว้ในที่ร่มนะครับ ร่มอา อากาศถ่ายเทได้สะดวกก็คอยดูแลไม่ให้ดินแห้งนะครับ ให้ดินเป็นขี้เลนอยู่แบบนี้ตลอดนะครับ คอยเติมน้ำตลอด ส่วนอันนี้ เป็นการทดลองวางข้อไหลของผมเมื่อเดือนกว่าๆที่แล้วนะครับ ก็วางโดยใช้อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งครับ อันนี้วางโดยใช้ พีทมอสกับกาบมะพร้าวสับนะครับ อันนี้วางไว้เดือนหนึ่งนะครับ แล้วก็เพิ่งแยกลงกระถาง ไซส์สี่นิ้วนะครับ เมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ สุดท้ายนี้คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้กันจนจบ แล้วก็ ฝากเพื่อนๆช่วย กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อที่เราจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วผมจะมาอัปเดตการวางข้อไหลในดินเหนียวของผมนะครับ ถ้ามีโอกาสก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้นะครับ เพื่อที่เราจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ